Victor, Victor, and
Yeah, Victor.
Louisa.
uh, um, what brings you here? I mean, what's make you want to try uh, Thai massage? But this is I do mix like oil
Yeah.
and Thai tradition.
Uh, well, I've tried uh, a lot of other massages, like Swedish massage,
Mm, mm,
um, some sports massage, like deep tissue massage. But I've always wanted to try uh, like Thai massages.
mm, mm, mm,
I've seen it done and it looks very comfortable
mm. Oh,
and relaxing.
oh, have you tried before? No, no. Oh,
No, it's the first time, so
mm-hmm. And you you study massage also? Or?
yeah, um, yeah, myself, yeah,
Mm.
yeah.
And how do you like what's what's make you like to have uh, to do massage?
Um, well, I I uh, work out a lot, so I got I always get tense, and I study a lot as well, so I read.
Mm. Mm.
So I always get tense up here and the upper back.
Mm. ค่ะคลิปนี้ก็จะมาให้กำลังใจสำหรับน้องๆคนไหนที่คิดว่าตัวเองนวดยังไม่เก่งหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรดีหรือว่าไม่ได้รักในอาชีพตัวเองหรือว่าไม่ชอบหรือว่าไปต่อไม่ได้หรือยังสับสนในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ อยากบอกว่าทำต่อไปเถอะค่ะแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากก็คือทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งการทำงานของคุณผลงานของคุณมันจะเข้าตาใครสักคนคนกลุ่มหนึ่งหรือใครก็ได้ที่ชอบสไตล์การทำงานของคุณเคสนี้เขาก็มาขอให้เราสอนนวดนะคะจ่ายตังค์นะไม่ได้เรียนฟรีนะคะ ก็เขาชื่นชอบในการทำงานของเราเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขามีพื้นฐานในการนวดอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการนวดผ่อนคลายเฉยๆไม่ใช่นวดแก้อาการไม่ใช่นวดรีดเส้นนะคะพอมาเจอมาให้เรานวดให้แล้วเขาหายเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาได้เรียนเนี่ยเขาจะเอาไปไปไปปรับใช้ในอาชีพของเขาได้นะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราทำไปสักพักทำไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วเราก็จะ สามารถเพิ่มรายได้ในอาชีพของเราในสิ่งที่เราทำเพิ่มมากขึ้น พอเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดสรรเวลาเลือกสรรเวลามีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวเพิ่มมากขึ้นโอเคท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้วก็ขอให้ทำอย่างตั้งใจแล้วก็ทำมันอย่างสุดฝีมือไม่ต้องคาดหวังและก็ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จและสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ